ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยปลดคำสาปร้ายอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจองแม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้
โอ้โหกระจังวะฮะสูงส่งเหลือเกินนะโปรโอ้โหแม่งเทปผู้ดีจัดรู้เปล่านะฮัลโหลระดับโกก็ฟังกันครับ เจ พี เค เค มันถึงเวลาก็ได้เซ
มันเริ่มมีอาการเหมือนเดิมตลอดมามันเริ่มที่จะลายมันเป็นอยู่เรื่อยไป มันเริ่มแค่เห็นไฟ
เดี๋ยวนี้มาดูงานจัดชุดเครื่องเสียงตามงบประมาณกันนะครับ วันนี้จะเป็นเซตสี่คูณสองตู้เบสสี่ใบ ตู้กลางแหลมสองใบ ตู้เบส บี วี สี่ใบ ภายในใส่ดอก พี อาร์ Audio หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แม่เหล็ก สามสิบ มิล
เสียงกลางเป็นดอก พี อาร์ หกร้อยวัตต์ เสียงแหลมเป็นคอม ซี สี่
พี อาร์ Audio หกร้อย วัตต์ เอ็น ที เอส สี่สี่ศูนย์ นี่เป็นยูนิต เอ็น ที เอส สี่สี่ศูนย์ ซึ่งเราก็จะใส่ปากแบบนี้ เนี่ยมันก็จะเป็นแป้นให้เรานำไปติดกับยูนิต สี่สี่ศูนย์ นี่แหละ เราก็จะได้ line array mini มา จะเป็นชุดอนาล็อกนะครับ ปลั๊กไฟ NS Music ของเราเอง ข้างหน้ามีไฟอยู่แล้ว โดยที่ยังไม่ต้องยกเบรกเกอร์ ข้างหลังก็จะมีอยู่อีกเจ็ดลูก ยกเบรกเกอร์ขึ้นถึงจะมีไฟ on ตรงนี้นะ cross สองทางทาดา มิกเซอร์ใช้เป็น Sound Base เอ็น จี พี แปด เอ็กซ์ ก็มีแปดช่อง Power Amp ที่ใช้ใช้เป็น NS Music Class D นะครับ สองแท่น D สามพันหกร้อย ขับเสียงกลาง D ห้าพัน ขับเสียงเบส ตัวนี้เราจะใช้เป็นแท่น สอง ยู กับแท่น หนึ่ง ยู เรามาไม่ทันคุยกับลูกค้าว่าจะต้องเป็นแท่น สอง ยู แท่นสูงนะ ลูกค้าก็โอเครับได้ก็ใส่แท่น สอง ยู ไป ชุดนี้ราคาประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ทุกอย่างครบหมดเพียงแค่นำปลั๊กไฟมาเสียบก็มาเสียบกับ ปลั๊กไฟเพียงหนึ่งอันเท่านั้นก็คือจะมาเสียบกับปลั๊กไฟ NS Music ตัวนี้แหละ ซึ่ง Power Amp กับเครื่องปรุงอะไรก็เสียบไว้ตรงนี้หมดแล้ว ภายในจะเดินสายเบอร์ใหญ่ทำให้สามารถเสียบ Power Amp ได้ และ Power Amp คราส D ก็เป็น Power Amp ที่กินกระแสไม่สูงมากเท่าไหร่ จบที่ปลั๊กเดียว
เอาลองเสียงดิ กันเลยครับ
เออเดี๋ยวก็ปรับไปเดี๋ยวก็รู้เองแหละ
อย่าไปลองแอร์เมือง
ถึงวันก็บอก มาดอไปกันตาม โอ้
อย่าเพิ่งตกใจว่าผมจะไปไหน ในวันที่ลูกค้ามาดูอะลูกค้าเขาไม่ได้เอากลับไป เขาให้เราตามไปส่ง ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาตามใจลูกค้าก็ได้ตังค์ลูกค้า และก็เล่ากันต่อไปสืบลูกสืบหลานทำให้เราได้ลูกค้ากลับมาเพิ่ม
นี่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  โอ้ย ที่นี่เรียกบ้านอะไรนะพี่
ลานไผ่
เรามาส่งชุดเครื่องเสียงที่บ้านลานไผ่อำเภอพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรกันนะครับวันนี้ อันนี้เป็นแรกของพี่เขา พี่เขาซื้อมา เราแค่เอามาใส่ให้เขา
กูไม่กล้าเปิด power amp เลยอะ
ไฟโคตรแรงเลย สองร้อยสี่สิบหก เปิดเลยลูกพี่ ยังไงเขาก็ต้องใช้อ่ะ บ้านหลังนี้แหละ
ไม่ drop ลงแม้แต่น้อยเลย
อืมไม่นิ่งแล้ว มือสั่นนะเนี่ยผม
โอ้โห มันจะไปสองร้อยห้าสิบอยู่แล้วเนี่ย
ฉันบอกแกบนมันก็ภายนั้นดาวเราจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนะ ฉันขอ
ก่อนเปิดพี่ดันสีแดงมาที่ศูนย์เลยนะครับ ถ้าพี่ดันหน่อยหนึ่งแล้วพี่มาเร่งสูตรไอ้ตรงนี้เยอะมัน ไม่ไม่แจ๋วครับ
เสียงเสียงไม่ดีครับ
เสียงไม่ดีพี่ต้องดัน ดันสีแดงมาให้อยู่ที่เลขศูนย์เลย หรือพี่อยากดันหมดพี่ก็ดันได้ แต่เอาเป็นว่าเอาศูนย์ดีกว่า พี่ไม่ไม่ดังเนี่ย
ตัวเนี้ย
อ่าลองลองลองพี่ลองลองลอง อ่าเป็นแล้วครับเป็นแล้วเป็นแล้ว
จะจากไป เรื่องราวแล้วน้อง สงสารพ่อนา ต้องจากแม่จากพ่อจากแม่จากหน้าวันวาน
โอเคครับผมขอบคุณครับ
จบแล้วครับสำหรับวันนี้ครับผมก็ฝาก NS Music ไว้พิจารณาอีกหนึ่งแบรนด์ถ้าคุณอยากได้เครื่องเสียงไว้ประกอบอาชีพเสริมหรือว่าเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์ก็ ฝาก NS Music ไว้พิจารณาอีกหนึ่งแบรนด์นะครับผมแบรนด์คนไทยนะครับคนผลิตคือคนที่ท่านเคยเห็นหน้านะครับผม
ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ อยากได้อะไรเกี่ยวกับเครื่องเสียงก็ฝาก NS Music ไว้พิจารณาอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ จนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าและพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม